ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับพบกับนี่นี่นี่เห็นไหมพบกับกิจกรรมอัญเชิญเทพแห่งภูตนะครับก็เป็นระดับสูงสุดของสกินเทวนาถนะเผื่อใครสนใจนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งคูปองจบที่กี่คูปองเอ่ย ตาอัญเชิญประทานพรนะครับเผื่อใครสนใจนะอ่านี่นี่นี่มี rate บอกแล้วนะครับ กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะอืมเขามีเตือนอยู่นะ เห็นปะมีโอกาสได้รับตาอัญเชิญประทานพร สองลุ้นรับสกินสูงสุดระดับ ultimate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะซื้อสูงสุดก็จะประมาณสองร้อยสี่สิบห้า ก็ห้ากล่องครับกล่องแยกก็ประมาณสี่สิบเก้าคูปองนะใครสนใจก็มา เติมแล้วก็มาลุ้นกันได้นะสำหรับใครสายกาชานะ ก็ก็ประมาณนี้กล่องกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับอ่า กล่องเนี้ย หลายๆซับนะเตือนไว้ก่อนเผื่อใครสนใจก็จัดไปเลยครับ นะจำกัดแค่สามรอบใช่ไหมรอบละสิบเอ็ดกล่องเนาะ ก็ถ้ารวมๆก็ประมาณสามสิบสามกล่องคร่าวๆนะครับ อืมดู rate ดิ กรอบโปรไฟล์ ศูนย์จุดสองสี่ นะ rate ยังไม่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับส่วนฮีโร่ฟรีก็นะอืมก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับสามารถเลือกรับได้นะ อ่าถ้าครบหกอันนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะยังมีส่วนของทิลิคลิกซิกเพนซาต้าแล้วก็บิเนตหรือไวบิเนต <laughs> อิฟเน็ตอิฟเน็ตแล้วแก้วแก้วแก้ว ในส่วนของตาไอเทมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับกรอบโปรไฟล์กับอันนี้เราอัปเดตไปแล้วเนาะในส่วนอันนี้ก็จะมีในส่วนของ แยกมาอีกทีก็ส่วนของกรอบโปรไฟล์วิบวับแบบกล่องละสิบเก้าคูปองนะครับ อ่า กล่องสกินถาวรเผื่อใครสนใจก็อย่าลืมมาเก็บกันได้นะครับเพราะว่าผมขาดแค่เตี่ยวเซียนสกินเดียวนะ สกินอื่นก็ เต็มแล้วคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับส่วนสกินมวยไทยก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยได้นะชิ้นส่วนสกินรู้สึกจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยนะ เปลี่ยนนิดนึงป่ะเห็นเขาบอกอ่ะน่าสนใจอยู่ ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเติมดีไม่เติมดีนะ ส่วนสกินเอ่อนี่นะตาอัญเชิญฮีโร่ห้าตำแหน่งก็ ส่วนตัวตู้นี้จะคุ้มมากนะครับเพราะว่าแต่ละสกินของในตู้เนี้ย มันสวย ไม่ใช่หรอกผมมีแล้วไงผมก็เลยบอกว่าสวยและอย่างผมเล่นแล้วไงครับอ่าคร่าวๆก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก่อนจากกันไป <laughs> ขอเปลี่ยนสกินให้ลูกรักกัน ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับสามสิบเอ็ดนะ ถูกปะถูกวันปะ เจ้าพวกมดปลวก ก็ สำหรับฮาโลวีนนะครับวันวันฮาโลวีนนี่มันเป็นเหมือนกับวันเกิดวันที่สองผมไปแล้วผมชอบมาก อ่าก็ แล้วจากการจะได้ปัดนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะ bye skin ต่อไปที่เราจะรีวิวลงในช่องเราน่าเป็นในส่วนของเย่ไม่ก็ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาลัมเบอร์เข้ามาในกิจกรรมสุ่มห้าสิบคูปองหรือเปล่านะภาวนาว่าให้เป็นเอ่อไอ้ต้นเดือนต้นเดือนอะไอไอลูกแก้วทองอะ อ่าใช่ปะเออให้ภาวนาว่าให้เป็นลูกแก้วทองช่วงต้นเดือนนะครับเพราะนี่นี่เห็นปะ refresh ในอีกเก้าชั่วโมง ซึ่งเติมปองต้นเดือนเนี่ยผมว่าอาจจะเป็น skin ลัมเบอร์ของเซิร์ฟไทยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้กันนะครับชอบกดไลค์ด้วยใช่กดแชร์กด subscribe จับเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะก็ฝากติดตามแล้ววันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันจ้าเน่บัตรไหม